สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาทุกท่านเข้ามาชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายอีกหนึ่งแปลงนะครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลวังดาน อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ ด้านหน้าธาราตรงนี้ครับคือสภาพทางเข้ามายังพื้นที่ ที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับ ทางหลวงชนบท เส้น สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ จากตรงนี้ออกไปถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบสามครับถนนสุวรรณสอน ระยะทางประมาณสามกิโลเมตรครับ และก็จากจุดที่ธารายืน ออกไปสถานีรถไฟหนองศรีวิชัยนะครับระยะทางประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นครับ ที่แปลงของเรานะครับ ติดกับถนนทางหลวงชนบทแค่มุมเดียวนะครับและก็จะติดถนนลูกรัง นะครับเส้นนี้ ยาวนะครับลงไปหน้ากว้างประมาณ สี่สิบเมตรครับตรงนี้ และก็ ลึกยาวลงไปประมาณแปดสิบเมตรครับ เดี๋ยวทลาให้ดูรูปแปลงครับ นะฮะรูปแปลงเป็นลักษณะ แบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนี่เลยนะฮะ ตรงนี้จะเป็นทางหลวงชนบท นะฮะทางลาดยางนะครับ ที่ของเราจะติดแค่มุมนี้มุมเดียว นะและก็ ทางเข้ามาตรงนี้ครับเป็นทางลูกรังสาธารณประโยชน์ นะทางลูกรังสาธารณประโยชน์ครับ จากจุดนี้นะครับออกไปถนนสุวรรณสอน นะบริเวณบริษัทยูนิคจำกัดมหาชนนะครับระยะทางประมาณ สามกิโลเมตรครับ และก็จากแปลงนี้นะครับออกมา สถานีรถไฟ หนองศรีวิชัยนะครับระยะทางประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้น นะ รถไฟนี้นะครับวิ่งจาก สายภาคตะวันออกนะครับไปสิ้นสุดที่ ตลาดโรงเกลืออำเภออรัญญประเทศนะครับ ด่านปอยเปต นะไปเที่ยวด่าน กัมพูชานะครับขึ้นรถไฟไปได้ครับ จากตรงนี้ออกไป หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะตรงนี้ครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะครับด้านหน้าตรงนี้นะครับมีบ้านหลังใหญ่เลยนะครับพัฒนาเป็นสไตล์โคกหนองนาโมเดลครับ นะเส้นนี้ก็สามารถที่จะออกไปนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ ปราจีนบุรีได้ครับ นะครับแนวเขตนะฮะ นะครับหลักเสานะฮะหลักเสาแนวแนวหมุดนะฮะเสาหมุด นะแล้วก็ตัดขึ้นไป นะครับตาม ทางลูกรังนะครับส่วนด้านนี้นั้นนะครับก็ตัดไปตามสวนยางพารานะครับ แปลงนี้นั้นจะปลูกยางพาราไว้เต็มแปลงเลยนะครับ ที่นั้นจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับด้านนี้ ที่ในแปลงนะครับไม่มีหลุมมีบ่อครับที่เสมอเรียบ ครับเจ้าของที่ปลูกยางพาราไว้เต็มแปลงเลยนะครับ ในเนื้อที่สองไร่หนึ่งงานแปดสิบสองตารางวา ครับแนวเขตครับมาถึงแนวรั้วของ บ้านหลังนี้เลย นะบ้านสวนหลังนี้นะครับแนวเขตของเรานั้น อ่า ก็คือหมุดนี้นะครับ แล้วก็แถบด้านซ้ายทั้งแถบนะครับส่วนแนวรั้วด้านขวานะครับเป็นของ บ้าน บ้านสวนหลังนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับเหมาะพัฒนาเป็นบ้านสวนนะฮะบ้านพักอาศัย นะครับหรือว่าจะ พัฒนาเป็นมินิฟาร์มนะครับ เลี้ยงแพะแกะวัวไก่นะฮะได้เลยครับตรงนี้นะครับเข้าไปด้านในนะครับ เป็นสวนเกษตรทฤษฎีใหม่นะของอาจารย์ชาลี นะฮะท่านกำลัง กำลังก่อสร้างนะครับ มีปลูกพืชผักไว้หลากหลายชนิดนะฮะแล้วก็มีเลี้ยงไก่พันไข่ตามธรรมชาตินะครับ และและก็ปลูกองุ่นนะฮะปลูกกล้วยปลูกมะละกอสวนเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับของอาจารย์ชาลีนะครับถ้าท่านมาชมแปลงนี้นะครับเดี๋ยวธาราพาไปทัวร์ ด้านในครับ ไปเรียนรู้ไปรู้จักกับทาง อาจารย์ไว้นะครับ พัฒนาได้สวยงามนะครับด้านใน ตรงนี้ครับ มีไฟฟ้าแล้วนะฮะแปลงนี้ไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงนะครับส่วนน้ำประปานั้นยังไม่มีครับ นะครับถ้าท่านไม่ชอบ ยางพารานะครับเราก็สามารถที่จะตัดขายได้ครับแล้วก็นำ ไม้ชนิดอื่นมาปลูกแทน นะฮะเป็นทุเรียนก็ได้นะครับหรือจะเป็น เงาะลำไยได้หมดเลยครับ ทำบ้านสวนบ้านพักอาศัยตรงนี้นะครับบรรยากาศ โอโซนนะครับบรรยากาศเย็นสบายดี พื้นที่แปลงเล็กครับสองไร่หนึ่งงาน แปดสิบสองตารางวาตรงนี้ขายราคาหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ ราคานี้รวมโอนนะครับตรงนี้ นะครับแนวเขต นะตัดมาตามแนวเสาตรงนี้ นะครับแล้วก็ นะครับตัดขึ้นไป นะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเกือบสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับ นะครับมีแนวแนวลวดนะฮะเมื่อก่อนสงสัยจะเอา อ่า เอาวัวเอากระบือมาเลี้ยงนะฮะมีลวด ล้อม นะครับแนวไว้นะตรงนี้ ถ้าเดินมานะครับ <laughs> ลูกค้านะที่รับชมนะฮะ เอฟ ซี ที่รับชมอาจจะได้ยินเสียงนะครับ ใบไม้แห้งนะฮะ อาจจะ อาจจะรำคาญเสียงใบไม้แห้งแต่มันเป็นธรรมชาตินะครับก็ รับชม พร้อมๆ กับการเดินที่ธาราพาทุกท่านเดินมาชมนะสภาพแวดล้อมให้ ให้คิดว่าให้ครบรอบด้านมากที่สุดนะตรงนี้ นะครับ นะครับแนวเขต ทั้งแถบ แล้วก็ตัดนะฮะตามแนวเสาด้านนี้นะครับท้ายแปลง ตัดขึ้นไปยังกอไผ่ นะแนวเขตจะติดกับ บ้านนะครับ ซื้อไว้ปลูกบ้านนะครับหรือว่า สร้างบ้านแบบ ตามใจชอบได้เลยครับบนเนื้อที่สองไร่นะครับตรงนี้ปลูกพืชผักผลไม้ ตามใจชอบได้เลยนะพื้นที่กว้างครับ หากไม่ต้องการออกแบบก็สามารถซื้อบ้านนอกดาวน์นะครับมาตั้งนะครับแล้วก็ขอน้ำขอไฟลง นะครับแปลงข้างเคียงนะครับเดี๋ยวธาราพา ชมสภาพแวดล้อมแปลงข้างเคียงล้อมรั้วแล้วก็ปลูก ไม้ยืนต้นนะครับเป็นพยุงนะฮะตรงนั้น นะตามแนวตามแนวแดนนะปลูกกล้วยปลูกทุเรียน นะมีผักหวานด้วยนะครับตรงนี้ แล้วก็ปลูกนี่ครับต้นยางนา นะครับเป็นแนวเขต นะมีขุดบาดาลนะครับตรงนั้นแล้วก็ใช้ พลังงานแสงอาทิตย์ในการสูบน้ำ ขึ้นมาใช้ประโยชน์นะฮะตรงนี้ อันนี้เป็นแปลงข้างเคียงนะครับ ของเรานั่นจะอยู่ฝั่งนี้นะฮะแล้วก็สามารถ สร้างได้ตาม ที่เราวางแผนนะครับ ตามอารมณ์ ตามแบบของเรานะครับตรงนี้ การเดินทางนะครับถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร ธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรครับ และก็ ธาราเปรียบเทียบจากโซนสนามบินสุวรรณภูมิ ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปดกิโลเมตรครับ จากตรงนี้ไปเที่ยวทะเลบางแสนนะครับ หาดบางแสนทะเลที่ใกล้ที่สุด จากจังหวัดปราจีนบุรีไปเที่ยวทะเลระยะทางประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรครับ นะครับคุณพี่เขาก็ปลูก ต้นไม้ยืนต้นนะครับตามแนวแดนแล้วก็นี่ครับเป็น เป็นเครือองุ่นนะฮะที่เขาปลูกไว้ นะครับ ลองแวะมาชมได้ครับแปลงสองไร่ สองไร่หนึ่งงานแปดสิบสองตารางวาครับ ตำบลวังดานอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีตรงนี้ ตรงนี้ห่างจากนิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่ นะครับระยะทางประมาณยี่สิบกิโลเมตรครับ ห่างจากนิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรีระยะทางประมาณสามสิบห้ากิโลเมตร การเดินทางเข้าออกสะดวกมากครับ ครับวันนี้ธาราอสังหาปราจีนนะครับพาทุกท่านเข้าชมที่ดินที่ต้องการที่จะขายนะครับ พื้นที่ตำบลวังดานอำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีครับที่สวนยางพาราเนื้อที่สองไร่หนึ่งงานแปดสิบสองตารางวา โฉนดคุดแดงนสสี่จครับ ราคา หนึ่งล้านสองแสนบาทต่อรองได้ครับ ราคานี้รวมโอน โฉนดคุดแดงนสสี่จ นะครับท่านใดสนใจติดต่อธาราเข้ามาได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สามตัวต่อด้วยห้าหก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ครับ ธาราสังหาปราจีนครับยินดีพาทุกท่านเข้าชมที่ดินแปลงนี้พื้นที่ตรงนี้ครับ วันนี้นั้นธารากราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนเรื่อยมากราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับเผื่อธาราอัพคลิปลงท่านจะได้ชมคลิปก่อนใคร นะราคาถูกราคา พื้นที่ที่ต้องการหานะฮะราคาถูกราคา ตามที่ท่านตั้งสเปคไว้นะครับอาจจะ ถูกใจนะครับก็ทักธาราเข้ามาได้ครับ ธาราสังหาปราจีนขออวยพรให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญครับสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาลไม่จนไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านครับ โชคดีมีชัยทุกท่านธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ